ครับสวัสดีครับวันนี้ลมแรงนิดนึงนะครับช่วงเช้า ก่อนสิ้นปีนะครับวันที่ 28 นะครับวันนี้ คือผมสังเกตเห็นต้นมะพร้าวต้นนี้นะครับที่ออกจั่นปีแรกเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ปรากฏว่า ดอกเขายังอยู่นะ2 สัปดาห์ นะครับก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันอย่างไรแต่ว่าปกติต้นที่มันไม่ค่อยติดลูกนะครับต้นที่ไม่ค่อยติดลูกเนี่ยมันจะหล่นเร็วนะครับ ดอกจะหล่นเร็วผมก็เลยลองใส่น้ำดูนะครับ ก็ใช้มินิสปริงเกอร์นะครับท่อเมน1 นิ้วนะครับเพราะว่าใช้ต้องการ งบแค่ประมาณ 1,500 เพราะว่า ท่อเมนก็ 1,000 ละ นะครับสปริงเกอร์ก็ประมาณ175 บาท10 หัวนะ นี่ครับ มันมีโอกาสติดหลายลูกนะครับเนี่ยดูเนี่ย ต้นนี้ก็น่าจะสมบูรณ์นะครับ อ้าว ท่อหลุดซะแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวมาชมกันอีกทีว่าต้นนี้เนี่ยจะ ติดลูกมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการสังเกตคร่าวๆเบื้องต้นก่อนนะครับครับสวัสดีครับ